วาด
โอ้
วาดวาด
มาเล่นน้ำอายเพิ่น
วาดวาด
อ่า
วาดเมียบักดุ้ง
<laughs> มิวมิว
วาดเมียบักดุ้ง
มิวพาน้องสบายดีด้วยค่ะ
สบายดี
อ่ะว่าได้ค่ะ
สบายดีไหมนะ
ว่าได้ค่ะ สบายดี
ตายอ่ะ
โอ้
วาดใจ
ยังยังบ่ตายลุกขึ้นมา <laughs> ลุกขึ้นมาจะว่าตายหล่อจังเลย
เอาไป
มาตายไหม
อ่ะ ไอทิดด้วยไอทิดสบายดีด้วยไอทิดพาน้องสบายดีด้วยลูก สบายดีเหรอทิด สบายดีฮะเดไอทิดสบายดีเลยไปแม่มีตายหล่อตายแหล่พี่ชัง
ไม่ต้องมาโฉก
ไอ้มาเล่นน้ำเลยชิมาตายหล่อพี่ชัง
อืม
ไป
อย่าเฮ็ดอ้ายลูก จะน้อยอ้ายไปป้าได้อค่ะอ้ายบ่เล่นน้ำนะค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าอ้ายบ่เล่นน้ำไม่ได้ อ้ายไปเลยเด้ค่ะ อ้ายสิออกทางหน้าต่างเลย หืม
แม่จะต้องมาขายอ่ะ
จ้ะ ตายยังไหม ฮ่าอ้าย เห็นบ่ ฮะ
ว่านี่ห้องแห้งกูนี่แล้ว
ฮ้อนคือกันมื้อนี้กะจนแม่จนแม่สิ
นี่เราบอก
แม่สิลงไปเล่นน้ำไปชังแม่ฮ้อนแฮง
พาเขาอ่อนเลย
ฮะ
แม่ลงไปเล่นน้ำกินนี่
นี่น้ำใช่
นี่ละเปิดน้ำเล่นเนี่ย
ทองเบิ้งเขาไปลาน
อืมเห็นบ่หน้าเฮือนนะ
ทองเบิ้งนั่น
นี่
อืม
ทองเบิ้งเหรอ
ในตู้ก็ลุกขึ้นมานั่งกินง่อยๆบัด
อืม
เล่นน้องไปเล่นน้ำไอทิศไว้ มาใกล้สายไฟไว้เล่นน้ำไอทิศไว้
ทองหนึ่งยังมัน
เรื่องเขา เรื่องมักเชเวอร์สเวย์ไปแล้ว
อืม เออจะหนึ่งนั่นนะ
ว่า
เขาแล้วสุก
เขาจะซื้อตอนนั้นสอบเท่าไหร่นะแม่
หกแสนหกแสนขวด สักบาท
แสนหนึ่ง
หกแสนขวดไปเถอะ
สองแสน
เงินคืนนะ
ซื้อยังอ่ะ
เงินอันบาทกับพันหนึ่งบ่
บ่เอาเงินกี่ก็ได้
ว่าถ้าว่าเงินบาทนะ
บ่เพิ่นไม่ได้ว่าว่าว่าเงินบาท ดี
หาแสนแล้วว่าแม่
ที่เงินบาทมันก็มีแปมีปลายแล้วค่ะเพิ่นไม่ได้เอาหกแสนขวด
อืม
เฮ็ดอีตานั่นปีปลาย เฮ็ดอีตา ทั้งตาเอบอดงกูนะ
ไป
อืม
เพราะว่าหกแสนห้าไปที่นะ
วาดวาดมาพี่ลูก
หกแสนห้านั่น
แมวได้นะอยู่หันนะ
นี่เราว่าเงินกี่หกแสนขวดซื้อต้องสอบกับพัน
อืม
ไม่มีอ่ะ
สอง
โอ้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 มาเลยแม่
ล้านสองนะ
อุ้ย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  เอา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 เสียงเสียงช่าง เสียงช่างนะเสียงช่างนะลูกเสียงยังเสียงยัง เสียงยังเสียงยัง เอาอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดล่มได้ลูกอย่าเฮ็ดได้ ทิศตัวมันนะทิศ ให้มันไปทั้งนั้นนะลูก ผีปุยเด้อแมวได้อยู่หันน่ะ เอากระตุกไปให้ทิศกรอกน้ำไว้
นะ
ทิศกรอกน้ำเด้เนาะบอกให้ทิศดูลูก อย่าอย่าอย่าไอ้ทิดอย่าอย่า ไว้ที่แล้วไปกรอกน้ำไปโอ้โนมันแตกนะฮะ อ้าประเด็ดนะ
อ๋อตีกันแล้วเมีย อืมเก่งป่ะ
ไอ้ทิดแบกไอ้เจ้าไหนนี่
เก่งป่ะเก่งป่ะ เก่ง
ยังบัดนี้
ตียังไง
เก่ง
มาเนาะบัดนี้
เก่งป่ะ เก่งว่ะ ลุกลุกลุก
ชวนไอ้ทิดไปกรอกน้ำไป
ไป
น้ำเบิดแดนดอกกรอกน้ำไปหั่นดอก
จิ้วจุ่มมาจู้จี
เพื่อแรงเพื่อตอนแรงเบิดนะฮะ
บ่เบิด
เบิด มันฮ้อนมีแต่คนกินน้ำเก่งๆ
เอากิน
ไปใช้ลูกนะ
เอากินไม่เดียวอิ่ม
เอาไว้ลูกกระตุกนะเอาไปไว้ฮะตอนมันยังบริเน
แม่เจ๊ใส่
แจรถก็ในกระเป๋าแม่พุ่นละ นู ช่วยวาดแน่เพิ่นว่า ช่วยวาดแน่วาดล่มนะเพิ่นว่า ช่วยวาดแน่วาดล่มนะเพิ่นนะผู้ใดสิไปช่วยเพิ่นนะแกล้งเอานะ
อย่าเล่น
บ่แล่นมิ้วบ่แล่น
บ่เล่นนะ
ให้เพิ่นแล่นผู้เดียวมันก็ใหญ่งั้นดอก
อืม เพิ่นว่าให้หมู่เล่นนำเล่น
เออให้หมู่ไล่เพิ่น ช่วยวาดแน่วาดล่มนะเพิ่น
โอ้ย อืมมาตายเลยติ
วาดตายหล่อเนาะ
อืม
บอกให้วาดสบายดีแน่วาดตายหล่อเลยเพิ่นว่า
อืม สบายดีเงินคุณยังอะนะ
ไปเด้อโจรจับไปเด้อ เห็นบ่โจรเนี่ย
มาเข้าไป เอามา
เอาไปลูก
เออมาอันเก้าตั้งเป็นว่อได้นี่
ฮะ
มาเป็นว่อได้นี่นะ
แม่
อันเก้านี่เนาะ
มาบ่มาบ่มาบ่
มาเป็นว่อเลย น่ะมึงก็มันฉู่นะ
โอ้มันยานเลยนะ
ฉู่เลย มาว่อแล้วนี่นะ ชองเทื่อแล้วมา เออฉู่ได้ไหมนี่
ย่านบ่
โอ้เด้อมันโตไป
มาบ่อย่างนะ มาบ่
ห้าวห้าวฮะมันยังไม่ได้สู้ มันนี่มันจะสู้แล้วมันทำเลย
มาบอกว่าเนี่ย
อืมอย่าไปทีบได้ลูกเอ้ย
ขามันนะ ขามัน
อย่าไปทีบได้ลูกเอ้ย
ขามันแม่
มาบ่อะไรกัดได้
แม่มา
ยายยายเอาหัวชักลงหันมาบ่สิกัดเอา
มาบ้าได้
เออ
งานมาบ้าได้
หาเห็นบ่
งานมาบ้าได้
มาบ่ดีแล้วมัน
ยันมาบ่ได้เพิ่นว่าแม่ถามว่าเจ้าบ่มาบ่ยันมาบ่ได้เพิ่นว่า
ย่านมาบ้า
เมื่อยแล้วเนาะมันอยู่ไม่เบิ่ง
มาดีนะ
<laughs> ยันแฮงบ่
บ้าดีบ้านะ
มาบ่ดื้อบ่เนาะเพิ่นว่า มาบ่ดื้อได้อย่าไปได้
อืม
มาบ่มันดื้อได้ มันดื้อ
มันจะสู้แล้วบัดนี้
อันดีนะ
โดย
ตกได้บ้าน
ตกได้ลูก
ตกตก อย่าตกเด้อ
ตกได้
ตกได้
อืมบ้าจ้า
มาอย่างนะมาบื้อ มาว่อเราจะว่ามาบื้อ มาบื้อขึ้นนะ เห็นยังเฮ้ย
อาได้แต่ว่าปกติทางใต้นะครับ แล้วมันลักเขานะ
หามันเลยล่ะ มาบื้อขึ้นว่ะ ห้องไผ
โอ้ย
วาสนาห้องไผ
เออเมียผัวเนาะ
อู้
มึงไปน้ำมันได้นะ
ไอ้ ลายมันหกหกเทคนะ แกงน้ำไหม้ไป มึงใส่เบิร์ดบ่อยู่นะ
บอก
เออนึกว่าเบิร์ดนะวะเนาะ นี่
อยากปั้นให้ มันได้ ยืนสาวพริกไทยเอาใส่นั่งนะ
โอ้ยหอมได้ป่ะนี่
พวกหัวงามบ่เอาดิ
หอมเป็นตายกินบ่อิ่มแท้ <laughs> กินบ่อิ่มนะกินบ่อิ่มเพื่อ
หลายคนสดบ่ บุบบ้าบุบบ้าข้าวเดียวนะ
จานเกลือ แกงหน่อไม้มันบ่แม่นตอนเว้นเลยตอนแรกนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง
ตอนแรกก็แซ่บคือเก่า
แต่ว่าจะท้องนี่สิกินแล้วแรงอยู่
คือเก่านะ
กินข้าวแซ่บหลาย มื้อหนึ่งสองสามเทื่อกิน จะท้องลดความอ้วนหน่อยค่ะวะ แต่ก็ไม่ได้กินหลายได้ล่ะมื้อนี้ข่อยกินข้าว
พากันกินอยู่สิเราแห้งกินเรื่อยๆนั่นดิ ไปกิน
ทอง ใส่มะอือ
ซึ่งเนี่ยขางนี้ได้ไหม ยกไปทางเตะ เรื่องหมอดี
ก็เบิ่งเอาแล้วเนาะ ใส่มันเต็มแล้วเจ้าก็ใส่ไว้หมองไม้
เอาใส่ใส่
โอ้ย ใส่หมักอื้อ หรือว่าฟักทองนั่นเอง ปลาเบื่อมันหน่อยเพราะมัน มันเหนียว เพราะมันรอมัน
แซ่บๆเอามาอย่างเขามา หมดเลย
ห่อนแห้ง หมดไม่เชื่อเหยนะ
หมดไป
เอิญไม่ใช่
มันไต่ขึ้นน้ำผาที
ฝนที่ตกได้นะมันห่อนแห้งได้นะ
ใช่ไหม วานนี่ก็เห็น
ยาฉีดกันไปใช้บ่แต่ว่ายาฉีดหมดครับ มันอยู่หม่องใดเนาะ
ไว้ไว้
ไว้ ห่อนแห้ง ห่อนห่อน ห่อนกระดอกกระเดียห่อนจนอยากห้องอยากให้ ผิดมาเลย เธอมาไว้แล้วค่ะ
ยัง
เอาคือเบายากแท้ ใช้ลูกโดดน้ำหนักวะ
อ้าว
โดดน้ำอีกแล้วเราจ้ะ
อยู่อยู่ผู้ใด
เจ้าบุกินบ่เขาลูก
กินข้าวก่อนบ่
เดี๋ยวไปได้ แล้วแต่ไปก็ไปแล้ว
จะกินบ่
อย่าแล้วเอาไปแล้ว
ได้ของเขาได้อ่ะ
ว่าหอยงาน
เจ้าจะไปบ่ลูก ไปก็ไปรถ ไปนะแม่เราเราถ่าย เอาใช่ป่ะของจะ
เอาของเขา
เราก็เอานี่
กินข้าวไปนะ นั่นบ่ ที่ที่ไปน้ำในเซิงบ่
ไปบ่
ไปนะแม่ถ้าจะไปกัน
ไปไหมถ้าจะไปกัน
เราเราถ่ายอยู่นะ
มาเลยกินข้าว มากลับไป
ไป
ฮะ ยังลูกไม่อยากไปเอาไม่อยากไปแล้วก็บอกแล้ว
ไม่ไปก็บ่ไป บ่ไปบ่ไปแล้วเราไปเดียว
อืม ยันว่าเจ้าอยากไป
ก็ไม่อยากเล่นน้ำสิ
แล้วแกงหน่อไม้ง่ายจัง
เป็นจังได ดีแบบ
อืมนั่นแหละกระปูร้อยนั่นแหละ โตนท่วมโลด ห้อนลีรอเนาะเฮ้ย เพื่อซัดหน่อย พวกโคมีเงินแต่หัว
เขาเงินสุกอ่ะ
ได้
เราเขาบ่สุกเลย เขายังบ่สุก
สักหน่อยก็สู้แบบ
ใส่หน่อยเดียว
อุ้ย อันนี้โทรศัพท์บริปิดตัวไหน ไปไว้แล้ว แกงแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้อง มองเด้
กินน้ำเย็นเนาะ บ่อันนั้นว่าแก้กับขายแล้วบ่ อืม
บอกบอกมีตู้แน่มีตู้กับประจักนะ
บ่ได้ตากมันแห้งก่อนบ่
ยังไม่ได้นะ
เออใครอยู่สารบ่ได้ตากแห้งเขาเอาหาลูก
โอ้โห กินบ่นะฮะ
มันเป็นพอรอง่ายอยู่ค่ะนั่นล่ะ
กินบ่น้ำปั่นน้ำน้ำแม่ปอนนะ
บัดบ้านของเต้บัดเอาคกทางนึงนั่นน่ะ
กินก็อยากเป็นไข่ค่ะ
โอ้หมู
แต่ว่า
บ่ลงสิบแปดพัน
แต่ว่าป้าก็อิ่มแล้วแหละโอ้บางไงเพิ่นยันมิว
บ๊าย บาย
อืม
ยันมิวเล่น
ปีเพื่อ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 อยู่
เอาไม่ดูดบ้านนี่
ป้าเป็น
ลมพัด
ไม่ดูดบ้านได้นี่ดูดบ้าง
รีบใส่ใส่ตลอดเด้อเด้อเสือตัวนี้เด้อเดี๋ยวมันชีเจ้าสิใหญ่ก่อนเสือเด้อลูกเด้อ
อืม อืมตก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 
เออมันว่า
อย่าได้ตัวสะบือแล้วนะ
<laughs> โดยล่ะ
โอ้ย
ใส่ตลอดเด้อลูกเด้อมันแน่นเด้อ มันแน่นได้เดี๋ยว
ผ่ามันยืดอยู่จ้า
จังน้อยบ่ได้ใส่ได้นี่
ไหลเลือนๆเอาให้มันไปใช้ทาง
เอาให้เอาให้น้องลูกให้น้อง
เลือนๆคือขี่เจ็บท้องเลย
มันแน่มีตัวคือขี่จับท้อง
ไหลรถอยู่
นะ บอก
แหลนดวนคือขี่จับท้องว่ะ เบิ่งกำต้นชะดังชะกาดนี่นอนอยู่บนมือนี่ อืม เนาะว่าเนาะกำต้นเช
เอาแล้วนะ
จำปรีผ่าแล้วได้สิกินหอดโซฟานี่เนาะ
อืม
<laughs>
อืม สบายห่างอยู่เพื่อนนั่นถ้าแกแล้วก็ไม่ได้นอนละ
เอาหัวหัวจะยืนหัวจะยืนนั่นได้สิ
อืม ยืนนะ
กินว่าน้ำปั่นอ่ะ
มา
กัด
มิวน้องไหน
ปั่นเผือกเลย
นี่เขาเล่นนะ
จนเมื่อยเลยเดี๋ยวนี้อ้วนนี่อู้เบื่อ
ไปย่างเนาะก้มสิลูกกันย่าง
อย่าเล่นมิวอย่าแย่งน้อง
เฮา
น้องบ่ให้เล่นนะ
นั่นอยู่ประจอย ช่วงเขากิน
น้องบ่ให้เล่นอย่าเล่นอย่าเล่นลูก
นี่แหละครับ
กูน่ะสิ่งกูล่วงไม่ได้ได้เดียวเลยกูนะ
กินข้าวแซ่บเด้ เอากิน
ล่วงก็ล่วงเลยเนี่ย
อันนั้นนะสิ่งกูล่วงไม่ได้เดียวนี่นะเนาะ
เป็นกินเรา
เช้านี่กรึบกรึบกรึบ
มีอย่างนะ
มีไพ่เพิ่นว่านี่น่ะ
มาไปนะ
อืม
เว้ากินเกี้ยงคือวาสนานี่อย่าแอะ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 ให้อาได้ยินดิ
มีไพ่ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
เรียกว่าเป็นน้ำมีเลยดิ
เออ
อยู่กัน
มาจอยไหลหนีแล้วปะนี้
เป็นโรคติดต่ออะไรเนาะอยู่กับแพทย์ก็
มาเออ มาสอนแอะแอะแอะอีกเว้ยบัดนี้
อยู่ไอ้นี่ก็ได้แนวไอ้เพชรนะอันนี้ก็
บ่เฮาต้องจวดมันจวดมันมันก็เว้าอยู่
อืม
เบาได้อยู่
เอาตะกี้มันบอกเก่งบอกเก่งเนาะมันจะเป็น
อืม
อี
ด้วย
มันเห็ดเอาอะ
เพชรพาเป็นยังว่าอยู่
เห็ดเอาแล้วมันก็ติดเลย
อืม
ดินให้น้อยมื้อใดบ่
ขนาดเฮาตาขยิบนี่เฮาสอนหมู่นี่อยากเป็นโลดใด
แม่
ไวครับ
อืม
กับอันเฮ็ดอันเนี้ยมาเฮ็ดเนี่ยไอ้ก็ก็คือไม่เท่าเดือนเลยเจ้าไปสอนไม่เท่าเดือนแม่นี่ไม่ได้ไม่ได้เพิ่นเป็นคือเราก็
อืม
ก็
นี่
ยังลูกยังยังยัง
เฮ็ดแกตื่นว่านะ
ไอ้มิวนะโอ้บอยไอ้มิวเล่นเจ้าก็เล่นน้ำกันละวะลูกมันจังมวน ฮะผัดอยู่ผู้เดียวคือบ่อยากเล่นใช่ ฮะ บ่ลูก
อันนี้บอกงามงามงาม
งามสตอรี่ลูกไง
ขี้ไล่ใช่ป่ะ งามก็บ่ได้ขี้ไล่
เอาบอกงามกันโน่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 เขาเนาะขี้ไล่ใช่ปะ
อันนี้ไปนะ
ที่ได้เด้
เชื่อมีมาซื้อให้บ่ลูก
ว่า ว่าใช้เสื้อนี่ขี้ได้เด้ ขี้ได้ว่าอู้บ่งามอยู่
ลมพัดได้เนาะแผ่ๆนี่เนาะแม่นี่แหละ
บ่งาม
มาบรมบ่ได้พัด
ว่าบ่งามจะว่ามันถึกใจไปจ้ะ
ปีแพะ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 
แม่บ่งามบ่ถึกใจนะ
ชมด้วยพัน
บ่ลูกถึกใจบ่ถึกใจไหมถึกใจไหม
มันผัดมันเลย
พันนะพันนะพันนะ
โอ้นมบ่นม
ส่งมันสิมือกันนะ
แล้วล่ะ
แข่งขามันใหญ่กว่าคนนี้
อย่าเฮ็ดแก้วอา มักขนาดได้กับแก้วกาแฟอานะ ใช่ลูกได้บ่
มาไปช่วยนะ
เอามันจกเอาเนาะ
เอออยู่พุ่น เออ
ช่วยเขาว่าช่วยเขาเออ
อืม
เอามาเล่นพี่ลูกเอามาเล่นพี่
นี่เขาสงครามนี่เด้อ
ข้าวหลังตู้เย็นเลยลูกเอ้ยระวังนะปลักไฟ
เออปากไทยเด้อ
เอามาพี่ไว้
ถูป้าเราคูบอกอึก
มิวเอามาช่วยน้องเออ เอามาพี่เอามาพี่มาเล่นนอนพี่เอา
เนี่ยน่ะทีมเชโต้ฮะทีมเชโต้ฮะ
มิวเอาไปพุ่นพุ่นน่ะ
อ่ามันกระโต๊ะอ๋อคือกัน
ให้ปลอดภัยเด้อนางเด้อ
อืม
เอ้ยบ้านนี่ขี้นี่ใส่
ทีมเชโต้มันไปตู้กัน
ไปแม่เอามาเพิ่นว่าชู ไปแม่เอามา
มันยังอยู่ลงมาอ่อนหน่อย
เอาตาเบิ่งตา
แน่มัน ผู้น่ะนิ้วมันเข้าตู้ผู้
มันขอตามบ่เนี่ย
อ้าวปักไผ่เดี๋ยวมึง
เออต้องขอ
ก็คอด
เคลียร์ไปมึงเอ้า เอ้า
เออไม่ได้ขอถามเลย
เอ้า
ไปแม่เอามา
มันชอบไปจากว่าไม่ได้ชอบอุ้ยมาตาแล้วเว้ยจุดพี่หนึ่งสิ
อ่าแล้วกลัวตามจนตื้อจะเสียอยู่มาตาละ
ไปหา
เบิ่งตาเล่คือปอนได้ปะนะ
ใช่เป็นได้เพิ่นนะ
พอพอลูกอ่ะพอ
ถ้าเปียกอะ
ถ้าเพิ่นเพิ่นขี้ข้านไปเอากระย่านปุ้ย
ย่านเด้เว้ยย่านเด้
นั่นพัฒนาเก่งเขาเขา อ่านเขาได้วัด
ถ้าเปีย
อืมเก่งเลยเว้ย ปวดปวดปวด
โอ้ยมันสิเข่าหันแหละเอ้า
เบิ่งจังแน่ จังแน่มันผืน มันก็เหนียวจีเดียวเนี่ย
<laughs>
อืม
น่ะมือเรา
แม่นว่า